ก่อนที่จะไปพบกับคู่รักด่วนของคุณทรายในค่ำคืนนี้นะครับ รายการรักด่วน Fast Love ต้องขอขอบพระคุณ เอ ไอ เอส
อาร์ตผลิตภัณฑ์กำจัดแมลง
น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ที เอ็ม บี Make the Difference
ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน
คุณทรายครับ คู่รักด่วนของคุณในค่ำคืนนี้คือใครครับ
ทรายขอเลือก คุณนานค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณออฟคุณออฟใจเย็นฮะแหมถึงกับเข่าทรุดเลยนะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ยืนยืนไม่ไหวเลยครับ
ก่อนจากเธอไปเนี่ยอยากจะฝากเพลงอะไรให้กับเธอได้ฟังครับ
บอกข่าวร้ายกับฉันเลย บอกมันเลยว่าจบกันบ๊ายบาย
วันนี้รักด่วนขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราครับขอบคุณมากครับคุณออฟครับทางนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
โอ้โหบอกข่าวร้ายเลยนะฮะแหม รอต่อไปนะฮะความรักของคุณออฟ
ต้องเรียมเละเลไลอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวนะฮะ
ครับ
เอ่อคุณทรายครับชอบแบบนี้ก็ไม่บอกนะฮะ ก่อนหน้านั้นจะได้ให้คุณต้าให้คุณออฟทำทรงผมทรงนี้หรือ
เออ
อ๋อ
เปล่าเดี๋ยวก่อน
อันนี้ อันนี้ทำมาครับ
เหรอฮะ
ธรรมชาติฮะ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
คือมาปุ๊บเนี่ยช่างผมรักมาก
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณทรายเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมถึงถูกสเปคคุณนาน
คือทรายสังเกตทุกคนค่ะ ทั้งพี่ต้านะคะ พี่ออฟแล้วก็คุณนานนะคะ แต่ว่าคือรู้สึกว่าเขาคิดแล้วก็พูดออกมา คือมันคบได้ยาวยาวแน่นอน
อืม
ค่ะ
นะครับยังไงขอให้มีความสุขกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
วันนี้ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมสนุกกับทางรายการรักด่วน Fast Love นะครับขอบพระคุณคร
ขอบัพระคุณค่ะ
บ
น่าอิจฉาใช่ไหมคะ
ดูเนี่ยเออหวานเชียวอะ
สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่คิดว่าอายุเป็นอุปสรรคในความรักหรือรวมไปถึงระยะทางดูคู่นี้ไว้เป็นตัวอย่างค่ะความรักดีๆมีอยู่ทุกที่สมัครเข้ามาได้นะคะกับรักด่วน fast love dot com หรือ facebook dot com slash fastlovethai ค่ะ
นะครับวันนี้เห็นบอกว่าคุณลิตามีคำคมมาฝากคุณผู้ชมด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะลิตาไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคะเพื่อที่จะแต่ง
โอ้โห
คำกลอนคำนี้เลยค่ะ
ครับเชิญครับ
รักไม่ใช่ ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดั่งแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาดุจจับจอง
เดี๋ยว ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
เขารู้กันทั้งว่าทั่วเมืองแหละเพลงนี้มันเป็นเพลงมันไม่ได้คำคม
ไม่ลิตาแต่งเอง
แต่งเอง
แต่งเอง
สาวสาวสาวเขาแต่ง
ใครอ่ะ
คืนนี้รักด่วน Fast Love ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ย
รักไม่ใช่
ก็สำหรับไมมินนะคะ ก็ fail นิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ผู้ชายทั่วไปเราหาใหม่ได้ค่ะ <laughs> รถเวอร์
ก็ผู้แพ้อย่างเรามันจะไปมีสิทธิ์รู้สึกอะไรมากมายนะ
อืม ใช่ มันไม่มีคำบรรยายจริงๆครับ
มันรู้สึกว่าเป็นเป็นข่าวร้ายของชีวิตนะนะ
เสียใจมาก
ก็
<laughs> ครับ ความรักก็ยังรออยู่รอบๆตัวเรานะครับ
อืมใช่
แม้ว่าเราจะอกหักครั้งนี้ แต่ครั้งหน้าเราอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้พี่
ใช้เป็นบทเรียน
ใช่
อ่านะฮะ
อย่าไปยอมแพ้ครับ สู้ต่อไป
เราไปพบกับเขากันได้เลยครับ
ขอขอพบกับช่วงโชว์ของได้เลยด้วยขอพบกับช่วงโชว์ของได้เลยด้วย
กลัวว่าจะเปลี่ยนไป